Right or Wrong กินไก่ทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ทำไมไก่ต้องเป็นผู้ร้ายตลอดเลย
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
Right
All wrong
หมอคอนเฟิร์ม
หมอคอนเฟิร์ม
หมอเยนครับ
หมออ้อมค่ะ จากศูนย์กุมารเวช โรงพยาบาลกรุงเทพ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอ๊ะ
เราจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ คุณหมอเยนคะ ช่วงนี้มีคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาตรวจด้วยเรื่องการเป็นหนุ่มสาวก่อนวัย คุณหมอเยนคิดว่าเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป แล้วก็รูปแบบอาหารการกินก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็ลักษณะกิจกรรมก็เปลี่ยนไปทำให้ในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูงของเด็กเนี่ยเพิ่มมากขึ้น พอเด็กมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเซลล์ไขมันมากขึ้นก็รบกวนต่อฮอร์โมนทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยได้ครับหมออ้อม
แล้วเคยได้ยินไหมคะ คุณพ่อคุณแม่บางคนก็จะบอกว่าเป็นเพราะลูกกินไก่หรือเปล่า ไก่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดหนุ่มสาวก่อนวัยหรือเปล่าคะ
จนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์มายืนยันว่าการกินไก่ทำให้มีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยนะครับ
เพราะฉะนั้นกินไก่แล้วทำให้ลูกเป็นหนุ่มสาวก่อนวัย right or wrong คะ
รอง รองครับ แต่การกินไก่ซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะเบื่อเกินไปนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามกินอาหารให้หลากหลาย แล้วก็ครบหมู่นะครับ เพื่อให้ได้สารอาหารอย่างครบถ้วน แล้วก็จะได้เจริญเติบโตสมวัยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปสนุกๆ ได้สาระความรู้ดีๆ ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ